ไม่น่าเลย
ผมต้องจัดกับคุณสัก EP แล้วมั้งคุณวันฉลอง ผมเห็นคุณมาเม้นอยู่ ผมว่าจะทักไปอยู่
ผมรอเบิร์ดว่างๆนะครับ วันไหนไว้เจอกันได้นะครับ ครับผมไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวกินซอยจุ้กันหน่อย
เอาไว้เจอกัน วันว่างๆเบอร์
ฝากถึงเบิร์ดหน่อย
ไม่ทำหนูไม่ทำพี่หลอง ไม่เอาไม่เอาไม่น่ารักเลยกับพี่เบิร์ดนะเขาเป็นคนน่ารักนะ พี่หลองบอกว่าน่ารักก็บ้าแล้วเห็นไหม
ออกตัวแล้ว
เห็นไหมพี่เบิร์ดโอ้โห ไม่น่าเลย
จัดกับคุณสัก EP แล้วมั้งคุณวันฉลอง ผมเห็นคุณมาเม้นอยู่ ผมว่าจะทักไปอยู่ ผมต้องจัดกับคุณสัก EP แล้วมั้งคุณวันฉลอง คุณเอาแบบตัวจี๊ดคุณในค่ายมวยมาเลย คุณวันฉลอง ไอ้อะไรมนุษย์ต่างด้าวคุณอะไรนั่นน่ะผมรอเลย ผมวัดกับผมได้ เดี๋ยวผมให้หมวดฟิลจับคุณนะ ถ้าคุณไม่โอเคกับผมอ่ะ หรือว่าคุณจะคุยกับผู้กองต้นกล้าผม
พี่ลองบอกว่าขอต่อยทีหนึ่งได้เปล่าโอ้พี่มันใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
คุณรู้เปล่าว่าผมอ่ะรับแรงกระแทกของตะวันฉายได้นานขนาดไหน แล้วของคุณแบบ ผู้ใหญ่อ่ะแบบเขาหายไปแล้วอ่ะหายสาบสูญในโลกนี้ไปแล้วอ่ะเพิ่งจะกลับมา คุณก็รู้อยู่ เฮ้ยปู่มหามุนีมาเฮ้ย
เอาละว่าสันพี่ร้องว่าเอาละ
เร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร็ว เร็วเร็วมนุษย์ต่างดาวเร็วปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย เร็วเร็วปึ๊บ เปิดแล้วเปิดแล้ว หมดแล้วพ่อจ๋า ปึ๊บ
เอาไว้เจอกัน วันว่างๆเบอร์
ฝากถึงเบิร์ดหน่อยไว้วันว่างๆเจอกันนะครับ
เดี๋ยววันหน้าเจอกันนะคะ
วันว่างๆไว้เจอกัน
วันว่าง วันเจอกัน
มนุษย์ต่างดาวเดี๋ยวจัดให้
มนุษย์ต่างดาวเดี๋ยวจัดให้
ไปกินน้ำก่อนเดี๋ยวไปลม
เดี๋ยวก็รู้